เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยอดไลค์ในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้ง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะให้เราเข้ามาที่ Google เนาะนี่เนาะพอเราเข้ามาใน Google แล้วก็มาพิมพ์ค้นหาตามผมไปเนาะพิมพ์ไปว่า hm.com แบบนี้เนาะ แล้วพอเราพิมพ์ค้นหามาแล้วเราก็จะเจอเป็นเว็บนี้เลยเนาะก็ให้เรากดเข้าไปกันได้เลยเนาะอาจจะมีให้ลงชื่อใช้งานสมัครสมาชิกเนาะก็ลืมบอกไปเนาะ หรือว่าใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะนี่เนาะในการสมัครก็จะมีเราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานเนาะอีเมลเนาะรหัสผ่านเนาะยืนยันรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะกดสมัครไปเพียงเท่านี้ก็เป็นการสมัครที่เรียบร้อยเลยเนาะ หรือว่าใครมีบัญชีอยู่แล้วนะหรือจะลงชื่อใช้งานก็ให้กดลงชื่อใช้งานไปที่ตรงนี้เลยเนาะก็ตามที่บอกไปเนาะให้ลงชื่อใช้งานได้นะสำหรับใครที่มีบัญชีเนาะ กดลงชื่อใช้งานเนาะจะรอหน่อยนะเน็ตช้าหน่อยก็กดลงชื่อใช้งานก็กดไป แล้วก็พอเราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมานะหน้าต่างแรกของเว็บก็เป็นอย่างนี้เนาะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันเนาะหรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้จะเติมเงินก็ให้มากดกันที่เติมเงินตรงนี้ได้เนาะกดไปดูเนาะ กดไปที่การเติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้เติมเงินกันเนาะแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนตรงนี้และเป็นช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้เลือกดูกันได้เนาะก็กดดูกันได้เนาะ กดดูที่ช่องทางการเติมเงินเนาะช่องทางการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้เลือกเติมเงินเนาะอาจจะมีทั้งสแกน QR code เนาะ True Money Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ที่ช่องทางให้กับเราเลือกเติมเงินกันได้เลยเนาะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกเติมกันได้เลยเนาะแล้วพอเลือกเติมเงินไปได้แล้วทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันเนาะ แล้วพอเราจับกลับมาที่หน้าเดิมของเราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการเนาะที่เราต้องการจะทำให้กดไปที่หมวดหมู่ กดไปที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแบบนี้เลยเนาะมีแพลตฟอร์มทั้ง Facebook TikTok IG อะไรแบบนี้เนาะเราทำการนะปั๊มยอดไลค์คลิปวิดีโอ TikTok ก็จะเป็นในส่วนนี้เราก็เลือกไป แล้วพอเลือกหมวดหมู่ไปแล้วก็มีบริการให้เรามาเลือกกันต่อเราก็มาเลือกดูกันเนาะอาจจะมีแบบนี้ก็เลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วพอเลือกไปได้ก็มีคำอธิบายขึ้นมาบอกกับเราแบบนี้ด้วยเนาะก็อ่านแล้วเขาจะเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนาะหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะหลังจากเลือกหมวดหมู่และบริการไปแล้วเนาะให้เรากลับมาที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราแล้วก็ล็อกลิงก์ แล้วพอเราได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรามาแล้วให้ลิงก์มาวาง แล้วก็พอเราวางลิงก์ไปแล้วทีนี้เราใส่จำนวนนะที่เราต้องการจะปั๊มไปเนาะ พอใส่ตรงนี้ก็จำนวนไปได้แล้วทีนี้เรากดสั่งซื้อไป ตอนนี้ง่ายๆเลยเนาะแล้วพอเรากดสั่งซื้อไประบบจะขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะขึ้นมาบอกแบบนี้เนาะ แล้วหลังจากการสั่งซื้อไปการสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์ดิ้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะเป็นประวัติการสั่งซื้อแล้วเข้ามาดูกันได้กดเข้าไป กดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อแล้วมีการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดอะไรแบบนี้กับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะอย่างสถานะออเดอร์ที่เราทำการไปเมื่อกี้ก็รอดำเนินการเนาะก็ให้เรารอไปก่อนสักครู่เนาะไม่ต้องใจร้อนอะไรเลยเนาะเดี๋ยวเว็บก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะและในระหว่างรอนะใครเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมทางเว็บหรือว่าเกิดเบื่ออยากจะดูรายงานค่าเวลาก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ได้นะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บเนาะ กดไปที่หมวดหมู่บริการทั้งหมดของเว็บก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะจะมีหัวข้อบริการต่างๆเราได้เข้ามาดูกันได้แบบนี้เนาะจะมีทั้งแพลตฟอร์ม TikTok นะ Facebook IG อะไรแบบนี้เราเข้ามาดูกันได้เนาะและแถมยังมีรายละเอียดที่อยู่ตรงด้านนี้เราดูกันได้เนาะใครสนใจบริการอะไรอยากจะดูรายละเอียดก็จะมีรายละเอียดให้กดดูที่ตรงนี้ได้เนาะ ก็ตามนี้เลยเนาะ หรือในระหว่างนี้ใครเกิดปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปอยากแจ้งปัญหาแอดมินก็จะมีในส่วนตรงนี้ของเว็บเราเข้ามากันได้ที่คำว่าตั๋ว กดไปที่คำว่าตั๋วเนาะ กดเข้ามาในที่คำว่าตั๋วนะในส่วนของตั๋วของแอดมินก็ได้เป็นอย่างนี้เนาะให้เรามาแจ้งปัญหาแอดมินก็ได้เป็นแบบนี้นะให้เรามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรเพิ่มเติมเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็กดส่งตั๋วไปเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินเลยเนาะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองเนาะสำหรับการแจ้งปัญหาแอดมินเนาะใครเกิดปัญหานะ หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยเนาะในการใช้งานเนาะแล้วพอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าชอบเลยตอนนั้นแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักมาใช้งานเว็บก็ได้เข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะที่คำว่าแนะนำเพื่อนแล้วเรากดไปกันได้ ก็กดไป กดเข้ามาที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นแบบนี้เลยเนาะให้เราเข้ามากันได้เนาะเราก็จะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้นะในส่งเว็บเราเข้ามาคัดลอกกันได้นะเพื่อไปส่งให้เพื่อนในคนรู้จักเนาะเพื่อเป็นการแนะนำเนาะใครสนใจจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักยังไงก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วมากดคัดลอกลิงก์ไปส่งให้เพื่อนในคนรู้จักกันได้เนาะ ก็ตามนี้เลยนะแล้วเราก็ดูหมวดหมู่ส่วนต่างๆอะไรของเว็บไปมากมายแล้วเนาะทีนี้ให้เราลองกลับไปดูเนาะ ที่ทำการของเราเนาะเราก็กลับมาดูที่คลิปดู TikTok ของเรากันเนาะว่าตอนนี้ยอดไลค์เป็นไงบ้างเนาะก็ลองมาดูหน้าจอดู ก็เว็บกำลังดำเนินการให้เราแล้วเนาะแบบนี้เนาะก็กำลังขึ้นเนาะนี่เนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนยอดเว็บกำลังขึ้นเยอะๆหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเสร็จแล้วทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยเนาะใครที่สนใจจะทำตามก็เข้าทำตามกันได้ง่ายๆเลยเนาะกับเว็บ smmdollar.com เนาะถ้าพิมพ์ค้นหาแล้วกดเข้ามาในลิงก์ที่แปะไว้ให้ก็ได้เลยเนาะนี่เนาะ เข้ามาแล้วเลือกบทบูและบริการกดสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะตามที่สอนไปเนาะไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะก็เพียงเท่านี้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ